แรชฟอร์ดเนี่ยผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วผมมานั่งนึกอยู่ตั้งนานตั้งแต่แรชฟอร์ดมีข่าวกับบาร์ซ่าเนี่ย ช่วงต้นๆผมนึกไม่ออกจริงว่าบาร์ซ่าสนใจแรชฟอร์ดจริงเหรอมันมีข่าวนี้มาปีสองปีสามปีแล้วนะ
อือฮึอือฮึ
เอ๊ะมันจริงหรือเท็จเพราะ
ยังนึกภาพไม่ออกว่า
ใช่
แรชฟอร์ดจะมาเล่นให้บาร์ซ่ายังไงอ่า
ใช่เพราะฟุตบอลบาร์ซ่าครองบอลเหนียวแล้วก็ ไอ คิว สูงปุ๊บปั๊บ
อืม
แต่แรชฟอร์ดเป็นฟุตบอลทางตรงแล้วก็ได้เสียเป็นฟุตบอลเสี่ยง
อ่าโอเค
ซึ่งไม่ใช่ฟุตบอลติดเท้าด้วยเกี่ยวติดทะลุทะลวงวันไหนเกี่ยวติดก็
อืม
เอาไม่อยู่
ยาวอืม
แต่ว่าจังหวะฝีมือจะโคนมันจะไปเล่นยังไง พอเขาย้ายไปผมมานั่งค่อยๆได้ดูคือผมมาวิเคราะห์ว่าแรชฟอร์ดเป็นของแปลกในสเปน
กลิ่นใหม่ เป็นลูกเล่นที่มันอาจจะแบบเอาไว้แบบ
ซึ่ง
เอ้ยทิ่มแทงเออนึกออกโอเค
คือไม่ได้เอาไปเป็นตัวหลัก
อ่า
บาร์เซโลนาโดดเด่นครองบอลจังหวะฝีมือสลับตำแหน่งกัน
อืม
แต่ขาดตัวแบบนี้ในสเปนจะมี
อืม
สไตล์การเล่นลักษณะแบบนี้แทบทุกทีมนี่พอแรชฟอร์ดเนี่ยมันเป็นของแปลกผมมองแบบนี้นะเป็นของแปลกคือ
อืม อืมอืม
ทะลุทะลวง
อืม
เป็นฟุตบอลสมัยก่อนที่ผมเล่นเรียกก็คือฟุตบอลผีบอกเพราะว่าเราไม่รู้
อ่าโอเค อ่า
ว่า
คาดเดาไม่ได้
ตัวมันก็คาดเดาไม่ได้
เออแต่หวังว่าวันนี้มันจะเข้าฟอร์มเว้ย
ไปข้างหน้าไปไปว่ากันหน้างาน
อืมอืมอืม
ลักษณะแบบนี้ไม่ได้ด้อยค่าเขานะแต่ฟุตบอลสไตล์เขาเป็นแบบนี้
อืม ครับ โอเค
เพราะฉะนั้นมันเป็นของแปลกในสเปนก็ได้ในระดับหนึ่งแต่แต่พอเจอเกมแบบอย่างเงี้ยคุณครองบอลเยอะ
อืม
โอกาสมาช่องว่างมีแต่ว่า ด้วยความที่แรชฟอร์ดไม่เนียบ
อืม
แล้วก็ไม่เนียน
อืม
ไอ คิว ไม่ได้สูงมากอ่ะผมพูดอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยดูเหมือนแบบ
อืม
มันมันไม่ได้เชื่อมกับเขาอืมมันมันมันเป็นของแปลกอืม
มันไม่สุดอืมฮึอืมฮึ อืมอืม